อ่าโลโลโล อ่าเดี๋ยวเราจะให้ท่านประธานเป็นรองพูดสุดท้ายอ่าแล้วก็ อาจารย์ไพจิตรเป็นคนสุดท้าย ปิดพิธีในวันนี้เนาะ เพราะว่าอาตมาพูดมาก็ อาตมามาพูดก็กี่วันแล้วเนี่ยวันเนี้ยสองวันเต็มๆแล้วนะ ตอนนี้มานั่งตรงนี้เป็นอาจารย์แล้วพรุ่งนี้อาตมาจะลดระดับมานั่งอยู่ข้างล่างเป็นลูกศิษย์แล้วนะ ไม่ วันนี้อาจารย์จะมาถึงเย็นนี้แล้วนะถึงห้าโมงเย็นฮัลโหลโลถึงห้าโมงเย็นแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้อาตมาก็เป็นลูกศิษย์เป็นเท่าเทียมกับพวกเราเนี่ยพวกเราอย่าเรียกอาตมาอาจารย์นะเดี๋ยวอาตมาจะวิ่งออกห้อง โอเค อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษิตว่าเรายังไม่เลิกลานะเขาเรียกว่าเรายังไม่คำมั่นสัญญาเพราะเราจะอยู่กันอีกสิบวันสิบวันอันนี้แค่เป็นวันเริ่มต้นเฉยๆนะ แต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันหรือว่าสรุปกันนี่แค่แค่อะไรนะแค่สองวันนี้นะสองวันที่เราเรียนมานี้เป็นยังไงบ้างโอ้อาตมาเห็นท่าสุดท้ายนี่บางคนก็กลัวเหมือนกันนะบางคนกลัวตั้งแต่วันแรกแล้วท่าคอท่าอกท่าอะไรโอ้โหอาจารย์ทำได้ยังไงเนี่ยสองวันจะทำได้ไหมอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำ คุยถึงความรู้สึก ในเวลาสองวันสั้นๆเนี่ยนะว่าเป็นไงบ้างนะว่าแบบว่า ได้ไปกี่ท่าได้ไปท่าพม่าหรือว่าได้ไปแค่ท่าบุโดท่าสุดท้ายนี้หรือว่ายังไงหรือว่าทำไปแล้วโอกาสจะ เดินกลับไปออกจากห้องนี้เหมือนเดิมหรือว่าอะไรไง หรือว่าจะคานออกไปหรือว่าไงนะแต่อาตมารู้สึกว่าวันนี้ถือว่าถ้าดูองค์รวมแล้วเนี่ยนะก็ถือว่าสำเร็จ อาตมาสอนบางที่เนี่ยนะพอเปิดใจปุ๊บโอ้โห ยังไม่ทันจบเลยนะคนสุดท้ายยังไม่ทันจบเลยที่อินโดนีเซีย โหประทับใจมากๆแต่ลืมไป มีโรคหัวใจลืมกินยา แล้วเขาเกิดอะไรนะ ประทับใจมากๆเลยอะ อะไรหัวใจไม่เต้น กำลังนั่งโอเคกำลังมันจะเป็นกลางคืนด้วยก็มีไฟลีๆอ้าวทำไมมุมนั้นมันนอนกันอะไรเลยโอ้ตกใจเลยที่ไหนได้หัวใจมันจะไม่เต้นรีบถอยรถมารับเลยพอไปส่งโรงพยาบาลไอ้ที่ปั๊มอะไรนะก็เสียอีกโอ้โห สุดท้ายไปนอนโรงพยาบาลไอ้หมอก็ถึงมือแล้วแต่ไอ้เครื่องปั๊มมันเสียอ่าปั๊มก็ไม่ฟื้นละอ่าหรือว่าไงเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ว่าอบรมเนี่ยที่มีเหตุอุบัติเหตุนะคือว่าดีใจจนประทับใจอาตมามากๆนะรุ่นนั้นเป็นรุ่นห้าของสุราบายา แต่เราอาตมาไม่เอาแล้วรุ่นนี้ไปว่าประทับใจ <laughs> ดีใจร้องไห้ ไปเลยเนี่ยสุดท้ายมาถามเขาว่าถามภรรยาเขาวันนั้นเขาแปลกนะเขาไปเรียกภรรยามาฟังเหตุการณ์ด้วยนะมาฟังเหตุการณ์ด้วยโอ้ว่าเป็นโอ้ภรรยาก็ไปกินข้าวไปอะไรแบบสุดท้ายมารู้บอกว่าเขาว่าพอดีมันข้างข้างหลังเนี่ยมันจะมีพระพุทธรูปอ่าเป็นเป็นลานธรรมนะเป็นพระพุทธรูปเป็นสำนักสงฆ์อะไรเนี่ยนะ เขาว่าเขาเขาเคยคุยกับภรรยาเขาว่าเนี่ยภรรยาบอกว่าภาษามีเขานี่มีภาวะโรคหัวใจอะไรนะล้มเหลวหรือว่าอะไรเนี่ยหลายรอบแล้วแต่มารอบเนี้ยเขาเหมือนกับจะบอกสั่งลาอะไรก่อนที่เขาจะรู้ว่าเขามาเรียนครั้งนี้แล้วบอกว่าโอ้โหประทับใจมากๆแล้วก็ว่าดีมากๆเลยอะไรเขาเคยเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เขาเหมือนกับว่าเขาเขาเคยอธิษฐานว่าเขาจะมาอำลาอยู่ที่หน้าพระพุทธรูปอะไรเนี่ยโอ้ตั้งแต่อาตมาตั้งแต่สอนมาเนี่ยอาตมาไม่เคยไม่ใช่ว่าจัดจัดไปป๊บคอหักไปป๊บหัวใจวายไม่ใช่นะคือว่าสอนไปประทับใจอาตมาให้เยอะเกินไปรับไม่ได้นะเออเต็มใจแล้วมั่นใจเกินอ่านี่ที่อินโดนีเซียเนี่ยนะแต่ของเรานี่คิดว่าอ่าไม่มีนะอ่าเนี่ยคือว่าทำไมถึงผ่านเพราะว่าไม่มีใครเจ็บใครป่วยไม่มีรถหมอเข้ามาอาตมาไปหลายที่นะอาตมาจัดจัดไปบางครั้งก็เอ้ยสะดุ้งเลยนะมีเคยนวดท้องที่มาเลเซียครั้งหนึ่งตอนนั้นกำลังร้อนวิชา เสร็จแล้วพอนวดนวดเสร็จไปปุ๊บเอา คนไข้เนี่ยนวดไปเสร็จปุ๊บเราไปกระแทกตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้นะแต่ยกมือไม่ขึ้นแล้วอ่อนเพลียไปเลยเอ้ยอะไรเป็นอะไรไป หายใจลึกตั้งสติเอานวดใหม่รอบหนึ่งอ่ะลองยกมือขึ้นสิอ่ะฟื้นขึ้นมาเอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตกใจเหมือนกันตั้งแต่นั้นมาแต่มาไม่กล้านวดท้องเลย <laughs> โอเคที่จริงมีเรื่องเล่าเยอะนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาให้เราหรือว่ามาสรุปมาเปิดใจนะเอาหมุนเวียนไปทางไหนดีเนี่ยเอาทางนี้กันนะไมค์อยู่ทางนี้นะให้เวลาคนละไม่เกินหนึ่งนาที นะคนหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาทีนะถ้าเกินหนึ่งนาทีก็มันจะเกินห้าโมงเย็นนะอ่ามันมันมีเกือบห้าสิบคนนะ โอเค อ่ะคุยอะไรหน่อยอันนี้มาเรียนวันนี้ว่ามาเรียนสองวันนะบอกรายงานตัวชื่อด้วย
เดี๋ยวสรุปครับเดี๋ยวสรุป
สัมภาษณ์สรุป
เดี๋ยวท่านประธานจะสรุปทีหลังจะฟังเสียงพวกเราก่อน
ครับ นะครับอันดับแรกบอกชื่อนะครับเอ่ออันดับ
ชื่อเล่นก็พอละ
ชื่อเล่นก็พอครับอันดับสองคือก่อนก่อนมารู้สึกยังไงหลังทำเสร็จแล้วรู้สึกยังไงและจะนำไปใช้ยังไงให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับแค่นี้ครับ
ถ้าใครคุยคุยน้อยจะสัมภาษณ์หน่อยนะ
ก็ชื่อเล่นชื่อเบนนะครับ ก็ก่อนมาก็คิดว่า ไม่น่าจะทำได้ เลยอะไรเงี้ย ก็มาได้ลองมาได้เห็นก็ก็พอทำได้ครับ ส่วนให้คะแนนตัวเองก็ให้ ครึ่งเดียวห้าครับ
ห้าเต็มสิบนะครับแล้วการนำไปใช้คิดว่าคิดว่าเราจะนำไปใช้ยังไงบ้างครับ
ก็เอาไปใช้กับเอ่อคนในครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก่อน
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมป๋องนะฮะ
ท่านกรุณาที่ดี
ครับความรู้สึกก่อนที่จะมาเรียนก็คิดว่าเอ่อน่าจะทำได้ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำได้ให้คะแนนตัวเองเจ็ดครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็จะนำไปใช้กับมาบุคคลใกล้ชิดนะฮะ คิดว่าก็น่าจะเป็นเพื่อนๆเรา
ครับ
ครับผม
ผมเจ็ดคะแนนครับขอบคุณมากครับ
คะแนนนี่สิบว่าร้อยเนี่ยถ้าเจ็ดคะแนนนี่
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนอนนวดอย่างเดียว
เจ็ดเต็มสิบครับ
อ่ะเจ็ดนะ
เจ็ดเต็มร้อย
อ่า
เราไม่เราไม่นอนนวด
เอากี่เปอร์เซ็นต์แล้วกันครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเอาต่อไปครับ
นวดอย่างเดียว
ชื่อเบิ้ลครับ ก่อนมารู้สึกว่ามันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมาตลอดเลยครับ นานแล้วด้วย
เมื่อยครับ
พอได้มาอยู่ได้มาสองวันก็รู้สึกว่า อาการที่มันเมื่อยมันมันเบาลงครับ แล้วก็ เอ่อ คะแนนตัวเองก็จากสิบให้สักหกครึ่งก็พอครับ
อ่าหก
บางส่วนเรายังไม่เข้าใจก็มีครับ
โอเคครับ
บางบางท่านะครับ ทีนี้ว่าความรู้นี้ได้ไปก็จะใช้กับตัวเองนี่แหละครับ
นวดนวดนวดตัวเอง
เพราะมันเมื่อยตัวเองเนี่ยครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ชื่อนกค่ะ ก็ก่อนมาก็กลัวกลัวการจัดกระดูก ไม่ไม่คิดว่าจะจัดด้วย เพราะว่ากลัวมาก แล้วก็พอทำไปแล้วก็คิดว่า ไอ้ไอ้นี่ไม่ได้ทำอะไรหรอกจริงๆนอนอย่างเดียว ไอ้เนี่ยนวดนวดทุกอย่างเลย ไม่ไม่ได้กลับกันด้วยส่วนมากนวดเองด้วย อันนี้ก็เลยสบายหน่อย เพราะว่าเราไม่เรากลัวไงไม่ค่อยกล้า ก็ห้าคะแนนก็พอค่ะเพราะว่ายังต้องปรับปรุงอีกเยอะค่ะยังไม่ค่อยเข้าใจ
ชื่อกรณ์ครับ ก็ตอนแรกเลยก็คือได้ได้ได้ทดลองเอ่อนวดกับหมอโก้กับน้องน้องแจ็คนะครับ เมื่อคราวที่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าพอรู้ว่าจะได้เรียนวิชานี้นะครับ ก็รอคอยด้วยความตั้งใจ แล้วก็อยากที่จะมาเอาความรู้เรื่องวิชานี้นะครับ รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลย แล้วก็มั่นใจว่าน่าจะได้สิบนะสำหรับเรานะครับ แล้วก็จะเอาไปใช้ ภรรยาคนแรกเลย
ภรรยาคนแรก ให้กี่คะแนนครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับให้สิบเลยนะครับโอ้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โหครับครับร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโอ้เยี่ยมมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ ก็ก่อนมาก็ ไม่ค่อยเข้าใจว่าจัดกระดูกเป็นยังไงแล้วต้องทำอะไรบ้าง พอมาก็รู้ว่าตัวเองมีอะไรบ้างที่ต้องแก้ แล้วก็จะได้เอาไปใช้กับตัวเองด้วย แล้วก็ไปแก้คนที่บ้านด้วยอะค่ะ ก็ให้แค่ห้าพอเพราะว่ารู้สึกตัวเองยัง ไม่กล้าหลายๆอย่างกลัวกระดูกคนอื่นหลุด
อ่าครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นิดเดียวครับนิดเดียวครับ
ครับก็ชื่อวุฒิครับรู้สึกแปลกใหม่ดีไม่เคยได้สัมผัสการนวดเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบนวดเลย ผมไม่เคยโดนนวดมาก่อนเลยแล้วก็ โดนก็ รู้สึก เจ็บปวดแต่ก็
เจ็บปวด
เจ็บปวดแต่มันก็สนุกดีครับก็คงต้องเอาไป ฝึกฝนเรื่อยๆครับเกี่ยวกับเรื่องท่าผมว่าถ้าเกิดท่ามันถูกมันก็น่าจะมีประโยชน์ต้องต้องเอาไปทบทวน สำหรับคะแนนก็ คงให้ตัวเองแค่ห้าพอ สำหรับการเริ่ม
โอเคนะครับอ่าขอบคุณมากครับ
ชื่อเก๋ครับ ศึกษามาอยู่เหมือนกันครับเพราะดูคลิปตลอด
คลิปอะไรครับ
คลิป
ผมผมถามเฉยๆครับผมจะ
ดูมาตลอดครับแล้วก็ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้แต่ มั่นใจว่าทำได้
ให้ให้กี่คะแนนดีครับ
ให้สิบคะแนนเลยครับ
โอ้โห สิบคะแนนสองท่านแล้วนะครับอ่าแบงค์สุดหล่อครับแบงค์สุดหล่อ
ชื่อแบงค์ครับ เป็นความรู้ที่แปลกใหม่ดีครับ ก็ จะเอาไปใช้กับคนในครอบครัวนะครับ
มีมีติมีชมได้นะไม่เป็นไร
ใช่ใช่นะครับ มีติอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี คะแนนก็ห้าคะแนนพอครับ
ห้าคะแนนนะครับอ่ะผมมือให้หน่อยครับ
คือ ไม่ไม่ดัง ไม่ดังครับ
ไม่ดัง
จริงป่ะ
ครับไม่เป็นไรครับก็คือ
แบตเตอรี่ขึ้นมา
ไม่ได้ปิดนะครับ พอปิดปิดก็เปิดใหม่ ก็คือ เคยเคย เคยไปจัดกระดูกนะครับตอนนั้นก็คือ ปวดเข่านะครับเดินไม่ได้เนื่องจากไปเล่นบอลแล้วก็โดนลูกต่อยข้างหลัง ก็เดินไม่ได้อยู่ประมาณเกือบสองปีนะครับ ก็เคยไปจัดแล้วก็ พอจัดเสร็จถึงก็ไปนวด ประมาณสองครั้งก็กลับมาเดินได้ปกติครับอันนี้ก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่อยากเรียนที่อย่างน้อยเราก็เคยประสบกับตัวเองมาแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถใช้กับเพื่อนได้ครับ พอดีผมไฟหมดครับ
ไฟหมด หมดไฟ
หมดไฟ ก็ให้ตัวเองสัก ห้าก็พอครับเพราะว่าต้องไปฝึกฝนอีกเยอะครับ
อ่าโอเคนะครับ
ปิดแล้วก็เปิด ปิดก่อน
แล้วก็เปิด
อ่าปิดเปิดเปิด
ฮัลโหลฮัลโหล
แบตอ่อน
โหลโหลหรือเปล่า
แบตอ่อนครับแบตอ่อน
แบตอ่อนนะ
อ่า
ต้องต้องใช้ไมค์ด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ
เอ่อก็อย่างแรกนะคะต้องขอขอบคุณพระอาจารย์นะคะ แล้วก็ทีมงานพี่โก้แล้วก็พี่รถนะคะที่มาให้ความรู้ แล้วก็มีประสบการณ์ในการจัด chiropractic เนี่ยมาต้อง สิบกว่าปีแล้วเพราะว่า เออคุณแม่เนี่ยเรียนจากพระอาจารย์มา แล้วก็มาจัดให้ที่ในครอบครัวที่บ้านนะคะ ก็ตัวเองก็ฝึกฝนอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ยังยังคิดว่า ขอบคุณค่ะ ก็ฮัลโหลก็ ฝึกฝนอยู่แล้วก็ตัวเองก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็จะให้คะแนนตัวเองเพื่อพัฒนาพัฒนาการในการในฝีมือของตนเองนะคะเอ่อคะแนนอยู่ประมาณ หก คะแนนค่ะ แล้วก็การที่จะนำไปใช้ก็คือจะนำไปใช้กับลูกชายนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวค่ะ ลูกชายค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอังคณาแซ่ตั้งค่ะ คือตัวเองเนี่ย ไม่ค่อยดีเท้าไม่ค่อยดีแล้วหมอโก้ดูแล ก็เอ๊ะหมอโก้เก่งอ่ะแล้วก็เฝ้าติดตามว่า เรียนมาจากไหนเลยพอทราบว่าอาจารย์ถนอมจะเปิดที่เมื่อครั้งที่แล้วที่มาเรียนนะคะ ที่แม่ริมเปิดสอน ก็ไปเรียน
สารพี
สารพีครับสารพี
สารพีค่ะสารพีจบจากนี้เมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมที่มาเรียนครั้งที่แล้วจบปุ๊บ สองวันต่อมาก็ไปที่สารพีค่ะไปเรียน ไปเรียนก็ชอบ เพราะว่า สนใจด้านนี้อยู่แล้วเพราะหมอโก้ทำให้เราหายเราก็อยากเรียนรู้เพื่อไปดูแลใครก็ได้ที่เขาเป็น ไม่ได้มากก็ได้ได้ไม่ได้น้อยก็ได้นิดนึงก็ยังดีใช่ไหม ก็เลยประทับใจนะชอบเราจะศึกษาไปเรื่องที่อายุมากแล้วแต่ก็อยากดูแลคนอื่นและดูแลตัวเองด้วยนะคะก็ขอบคุณพระอาจารย์นะคะ
คะแนนให้ตัวเอง
คะแนนตัวนี้ยังให้แค่ห้าเดียวก็พอค่ะเพราะว่า ค่อยศึกษาไปค่ะ ค่อยศึกษาไปนะพยายามพยายามก็จะหากับรุ่นพี่ๆด้วยค่ะ นี่เดี๋ยววันที่ห้าตุลานี้ก็จะไปชุมพร
นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเพิ่งเรียนจากกระดูกครั้งแรกยังไม่มีความชำนาญมากต้องไปทบทวน แล้วก็ไปฝึกกับคนที่บ้านด้วย ให้คะแนนตัวเองแค่ห้าค่ะ
โอเคครับห้าคะแนนครับขอบคุณครับ
ชื่อกันหานะคะ ก็รู้สึกชอบมากค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะ นำความรู้ที่ได้ของพระอาจารย์สอนนะคะ ไปปรับปรุง แล้วไปพัฒนาแล้วก็เอาไปเสริมอีก เพราะว่าจะต้องเสริมความกล้าเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ฝึกฝน ถามว่าคะแนนนะคะ ถ้ามีสิบให้สิบถ้ามีร้อยให้ร้อยกับตัวเองเพราะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม อ๋อ ได้ยิน ก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยนะคะ ตอนแรกที่เรามาเรียนกันตรงเนี้ย ที่ได้ยินข่าวว่าอาจารย์มามาเรียนกับเรา แต่ก็ไม่เคยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เรียน ก็พออาจารย์บอกว่าเอ้ยจะเปิดคอร์สวันที่ห้าที่เจ็ดปกติเนี่ยเพื่อนๆจะรู้ว่าพิมพ์จะเป็นเด็กแว้นเด็กเด็กอ่าแรปเปอร์แว้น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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะมาแวบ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 แล้วก็จะแบบไม่ไป อ่าแวบ
เด็ก เด็กวิบวับ
อ่าเด็กวิบวับเอ่อก็เลย
เราไม่
อาจารย์ <laughs> ก็เลยแบบ พอรู้ว่าอาจารย์จะมามาสอนเราวันที่ห้าที่หกก็เลยมาก่อนเลย คือวันที่สี่ก็มาก่อนมาเรียน จริงๆเราไม่เคยเรียนไม่เคยเรียน นวดหรืออะไรเลย แต่พอพออาจารย์ได้ได้มาสอนก็เหมือนความรู้สึกเหมือนกับเพื่อนทุกคนที่เราได้ ได้รู้สึกกัน มันน่าทึ่งที่ว่าเราไม่น่ากลัวตอนที่บิดคอ ตอนแรกเรากลัวมาก บอกยอมรับเลยความรู้สึกเราโอ้โหคอจะหักไหมมันจะหลุดไหมมันจะอะไรไหมแต่พอเราได้มาเรียนศึกษาจริงๆมันไม่ใช่น่ากลัวเลย มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นศาสตร์ที่น่ามหัศจรรย์มาก แล้วเราอยากจะ อยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะศาสตร์ใดหรือว่าศาสตร์ศาสตร์ไทยหรือว่าจีนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีวิธีอะไรเขาเรียกอะไรวัฒ วัฒนาการที่มันน่าน่าสนใจมาก อย่าง ไทยแพทย์แผนไทยเองเราก็จริงก็เราก็จะสามารถเอาไปต่อยอดได้ ซึ่งพิมเองไม่ได้อยู่ใน ในในวิชาพวกนี้มาก่อนเลยพิมอยู่อยู่กับ เคมีอยู่กับ ที่มันเป็นเคมีอ่ะพอมาอยู่กับสมุนไพรแล้วแบบมันมีอะไรที่เราจะต้องศึกษามันอีกเยอะมาก ซึ่งเราบอกว่า ทั้งชีวิตเรายังเรียนรู้ไปได้อีกเยอะเลย ยังต่อยอดได้อีกเยอะ ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์แล้วก็ทีมคณะนะคะ ที่ให้องค์ความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ ที่พระอาจารย์ช่วยสั่งสอนแล้วก็ถ่ายทอดมายังเรานะคะ แต่มั่นใจว่าจะทำได้อาจจะทำไม่ได้ดีถึง ถึงครึ่งของอาจารย์ แต่ว่าจะขอศึกษาไปเรื่อยๆ ก็คะแนนให้แค่เจ็ดก็พอค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อค่ะ ก็ปกติไม่ชอบนวดเลยค่ะ แต่พอมาเรียนเนี้ยรู้สึกว่ามันมันน่ามหัศจรรย์มากเลย แล้วก็น่าทึ่ง น่าทึ่งมากเลยว่าเอ้ยมันมันมีอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อคืนกลับไปเนี่ยระบมเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ก็เริ่มเริ่มปรับตัวได้แล้วก็หาย แล้วก็รู้สึกว่าท่าอะไรแต่ อย่างที่เราเรียนไปเนี่ยมันมันไม่มันไม่เหมือนกับที่เราเห็นว่าแม่เราไปนวดยายเราไปนวดอะไรอย่างเงี้ยมันท่ามันแปลกไปแล้วมันน่าทึ่งมากอ่ะมันมหัศจรรย์มากที่ทำอย่างนี้แล้วมันมันหายได้เออดูดูท่าอะไรก็รู้สึกว่าเออมันได้จริงๆแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้เรียนร่วมรุ่นกับอาจารย์ถนอมกับกับแล้วก็กับทีมงานด้วยค่ะภาคภูมิใจมากจริงๆมาเรียนเทอมเนี่ยโอ้โหไม่ ไม่ไม่ไม่ผิดหวังเลยค่ะใช่ใช่กำไรมาก ขอบพระคุณอาจารย์ที่จัดอาจารย์ถนอมมาแล้วก็ขอบพระคุณและยินดีมากเลยค่ะที่ได้โอ้โหภูมิใจมาก
ขอบคุณอาจารย์ไพจิตรด้วยนะ
ขอบคุณอาจารย์ แล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะภูมิใจและยินดีจากใจเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
กี่คะแนน
ห้าคะแนนของว่ายังทำได้ไม่ดีค่ะต้องไปปรับปรุงค่ะ
ครับขอบคุณนะครับห้าคะแนนครับ
นมัสการน้ำใจค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณสตาฟทุกท่านค่ะขอบคุณอาจารย์ไพจิตรที่มีคอร์สดีๆค่ะก่อนเรียนเนี่ยมีความกลัวมากแม้กระทั่งแค่ทุกครั้งที่โดนนวดก็ไข้ขึ้นทุกครั้งแต่ว่าเมื่อวานนี้ใช้คำว่ายอมดีกว่าค่ะยอมยอมให้จัดเพราะว่าอยากเรียน ตอนเรียนเนี่ยมีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นคะแนนความมั่นใจนะวันนี้ค่ะให้คะแนนตัวเองเต็มสิบแต่ในเรื่องของการเรียนเรื่องตำรับตำราต้องต้องไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะในส่วนของตอนนี้นึกถึงหน้าพ่อกับแม่ว่าจะกลับไปนวดให้พ่อกับแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่กี่คะแนน
ให้เต็มสิบ
เต็มสิบนะครับโอเคครับ
คะแนน
ก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์นะคะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์พิจิตรด้วยที่จัดคอร์สนี้มาก็เหมือนหลายๆคนนะคะก็คือตอนแรกที่ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยรู้สึกว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบนวดเป็นคนรู้สึกว่าครั้งที่แล้วได้ได้เห็นน้อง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 แจ็คได้เห็นหมอโก้ได้จัดเพื่อนๆหลายๆคนแล้วได้ยินเสียงกระดูกลั่นอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันมันไกลตัวเราเพราะเราไม่ชอบเราก็กลัวแต่พอรู้สึกว่าพอมีแต่ก็ต้องยอมรับว่ารู้สึกอยากเรียนเหมือนกันอยากรู้ว่าศาสตร์นี้จะเป็นยังไงมันจะต่างกับสิ่งที่เราคิดไว้ตอนแรกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอมีคอร์สนี้ขึ้นมาก็เลยรู้สึกว่า พยายามอยากจะไม่ว่าจะติดอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเรียนเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดที่เรากลัวตอนแรกอ่ะคือมันก็อาจตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่นะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันมันต่างออกไปมันรู้สึกว่าไอ้ความเจ็บปวดมันมันจะมีบางครั้งที่เรารู้สึกเจ็บแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะอาการที่เราเป็นอ่ะมันมันดีขึ้นมันหายเราก็เลยรู้สึกว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่มหัศจรรย์มากถึงแม้จะว่าตอนที่เราทำตอนที่เราเรารักษาอย่างเงี้ยมันเจ็บแต่พอความเจ็บนั้นอ่ะพอพอเสร็จแล้วมันหายหายจากอาการที่เราเจ็บปวดอยู่เนี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่ที่ได้ลงชื่อมาเรียนกับเพื่อนๆด้วยก็จะเอากลับไปถึงแม้ว่าที่ผ่านมาสองวันเนี่ยอาจจะจำอะไรไม่ได้แต่ว่าไอ้ส่วนวันเนี้ยค่ะช่วงบ่ายอ่ะมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราจะเก็บไปท
กับกับครอบครัวของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ คะแนนก็เอาถ้าเป็นความรู้อะก็ยังยังอาจอาจจะยังไม่ให้แต่ว่าให้ให้คะแนนความแบบความตั้งใจแล้วความรู้สึกว่าที่เราเอาชนะความกลัวของตัวเองมาได้ก็ให้สิบค่ะ
เอาที่ข้างหลัง สุดยอดหน้าข้างหลังก่อน
อ่ะ
สุดยอด
รู้สึกเดี๋ยวครั้งแรกแบบรู้สึกตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ย ทุกครั้งเลยค่ะที่เวลาจับไมค์เราก็จะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนนิดนึงนะคะปรับต้องปรับปรับตัวเองก่อนเพราะว่าตัวเองมันตื่นเต้นแล้วมันจะพูดเร็วจะเป็นคนพูดเร็ว
ยังไม่นับยังไม่นับ
ก็คือ ครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่เรา มาเรียนเนี่ยรู้สึกว่าคือความเราอะสร้างเหมือนกับสร้างเกราะป้องกันตัวเองคือเรากลัวกลัวทุกอย่างคิดไว้ก่อนเลยว่าการนวดการอะไรทุกอย่างมันอันตรายมันจะต้องทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรแน่ๆเลย แล้วสิ่งที่กลัวมากที่สุดคือเรื่องเรื่องจัดกระดูกคอ จะไม่กล้าทำให้น้องเลยเพราะว่าคือเราเราทำไปแล้วรู้สึกว่าโหแต่ละคนบอกคือระบมอ่ะได้แผลเขียวแผลอะไรกันมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบโหน่ากลัวมาก แต่พอมาวันนี้วันที่สองเนี่ยแบบ มันเรื่องของบรรยากาศด้วยค่ะเรื่องของเพื่อนด้วยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีเฮ้ยเราคนอื่นเขายังทำได้ทำไมเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องทำได้สิแม้จะโดนแบบว่า <laughs> โดนเยอะเหมือนกันว่าเอ้ยคุณพี่ครับคุณพี่คุณพี่คุณพี่อะไรเงี้ยทำมือผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ว่าทุกคนหวังดีกับเราใส่ใจกับเรามากกว่าเราควรที่จะต้องแบบยิ่งยิ่งที่ตั้งใจที่จะต้องทำมากกว่า ก็ขอขอบคุณท่านท่านอาจารย์นะคะท่านอาจารย์ถนอมแล้วก็หมอโก้และทีมหมอโก้สตาฟทั้งหมดแล้วก็ท่านอาจารย์พิจิตรนะคะที่แบบ คือตั้งใจที่จะถ่ายทอดแล้วก็เต็มที่กับพวกเรามากๆเลยอะค่ะก็สำหรับตัวเองนะคะก็ยังไม่เท่าไหร่ก็แค่ห้านั่นแหละค่ะแล้วก็จะพยายามฝึกฝนให้ดีที่สุดแล้วก็ คือหลักๆเนี่ยที่มาเรียนก็คือแบบ คือตัวเองอะเป็นสโตรกอยู่แล้วแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเป็นสโตรกหมดเลยก็คืออยากจะมาช่วยตรงนี้เพราะว่าอย่างน้อยเราดูแลตัวเองแล้วก็จะได้ช่วยครอบครัวด้วยอะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
หน้ามา
โชว์ตัวหน่อยครับ
ไม่เอาพี่ไม่บอกชื่อเหรอ
เดี๋ยวสนใจสนใจก่อนสนใจนิดนึง
พี่ไม่บอกชื่อ
ค่ะ ก็ ตั้งใจนะว่ามาเรียนนะต้องได้เรียนกับพระอาจารย์แน่เลยก็เลยแบบเออดีใจดีใจนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนมาก
ไม่ได้ยินเลยลูก
นะ
ดังๆใกล้ๆ
ค่ะตั้งใจเรียนมากแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจ มันเป็นการที่ว่าเราถ้าเราเรียนไปเราสำเร็จได้เนี่ยเราจะช่วยคนได้อีกเยอะเลย อย่างที่บ้านอย่างคนใกล้ตัวอย่างคนหลายๆคนที่เขาไม่มีโอกาสเข้าถึงในการรักษาแบบเนี้ย ใช่ไหมเราก็ ดีอะค่ะรู้สึกดีรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นศิษย์ของอาจารย์ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานหมอด้วยนะคะที่เอาวิชาความรู้มาให้พวกเรา ให้คะแนนตัวเองให้ให้แปดคะแนนค่ะเพราะว่าอยากเป็น community
แปดคะแนนครับขอบคุณมากครับ
ชื่อสุนิตานะคะ ก่อนคือตอนแรกไม่มีความรู้ด้านนี้ค่ะ มีแค่นิดนึงจากการดูคลิปแล้วก็ศึกษาจากอาจารย์ท่านอื่น แต่ทีเนี้ยสนใจการจัดกระดูกของพระอาจารย์อยู่ค่ะ ก็แอบไปส่องเฟซบ้าง <laughs> แล้วก็ต้องการรู้เทคนิคค่ะ ทีนี้พออาจารย์มาสอน มันก็จะมีเทคนิคที่เราไม่รู้อีกเยอะเลยค่ะ ก็ให้คะแนนตัวเองไปที่แค่แปดค่ะ เพราะว่าต้องฝึกฝนเรื่อยๆ แล้วก็จะกลับไปใช้กับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะ ขอบคุณ
ครับแปดคะแนนครับ
ผมชื่อพงศ์สิทธิ์นะครับอุ้ยนะฮะเรียกผมอุ้ยมาเซ็นก็ได้นะครับ ก็อันดับแรกครับต้องขอขอบคุณเหล่าซือถนอมนะครับ พระอาจารย์ครับเป็นพระอาจารย์ที่ เรียกได้ว่าปฏิบัติแล้วก็ออกมาเห็นผลจริง ๆ โดยตัวผมเองได้มีโอกาสไปเป็น หนูทดลองนะฮะ <laughs> แล้วก็พระอาจารย์ก็ผมเจ็บหลังอยู่แล้วแล้วพระพระอาจารย์มาทำท่าง่าย ๆ เอง ผมก็มองดู หลังจากพระอาจารย์ปฏิบัติให้ผมผมก็จำท่าพระอาจารย์มาปฏิบัติให้น้อง เดี๋ยวต้องถามน้องดูว่าผม ผมตีตัวผมเองนะครับฝีมือผมคงได้ประมาณสักห้าเองนะฮะ แต่ขอขอบพระคุณครับ โรงเรียนแห่งนี้ครับ ได้ทำให้ผมรู้จักคุณค่าของแพทย์แผนไทย แล้วก็แพทย์แผนจีน แพทย์แผนพม่า แพทย์แผนอเมริกาใช่ไหมครับแพทย์แผนตุรกี สารพัดแพทย์ครับ ขอบพระคุณครับ
คะแนนให้เท่าไหร่ครับ ห้าครับ สวัสดีครับผมชื่อบุญเล่นะครับ เอ่อก่อนมาเรียนก็ ไม่ไม่รู้อะไรมากนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์เหมือนกันนะครับแล้วก็พอมาเรียนแล้วก็ได้รู้อะไรมากขึ้นนะครับ ก็จะคิดว่าจะเอาไปนำไปปฏิบัติกับพวกสายเขียวเนี่ยแหละครับนะครับไปนวดกันนะนวดกันเองเนี่ยนะครับ นะครับแล้วก็ส่วนคะแนนตัวเองนะครับเอาไปแค่ห้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวคงจะต้องกลับไปฝึกฝนนะครับแล้วก็ไปบอกต่อนะครับวิชาดีๆของต้องขอขอบคุณอาจารย์และทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมผมชื่อเต๋อนะครับเทวฤทธิ์ไกรสนิทนะครับมาจากกรุงเทพนะครับผม อ่าไอ้เรื่องการนวดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมนวดตั้งแต่ประมาณเจ็ดขวบ จนประมาณสิบสี่สิบห้า แม่ใช้ครับทุกวัน ทุกวันครับใช้ ก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยครับแม่ก็บอกให้นวดตรงนี้ก็ดึงกดก็กด ลมอะไรต่างๆดึงนิ้วก็ว่ากันไป โอ้เป็นสิบปีนะครับก็เหมือนมีความรู้นะ แต่ไม่รู้อะไรเลย มาวันนี้ครับ ไม่เคยรู้เลยเลย
ได้กี่คะแนน
อ๋อคะแนนตัวเองครับ
ไม่ไม่แถมให้หนึ่งนาที
อ๋อแถมนะครับ พอมาถึงตรงนี้ไม่รู้อะไรเลยเอาที่เราทำมาเป็นสิบปีเราไม่เคยรู้อะไรเลย
แล้วพอมาวันนี้
วันนี้ก็ได้รู้ทักษะได้รู้ท่าทางได้รู้เทคนิคอะไรต่างๆก็ถือว่าดี
แล้วคิดว่าจะนำไปปฏิบัติ
ก็จะนำไปปฏิบัติกับตัวเองนี่แหละครับไม่ปฏิบัติกับคนอื่นนะครับกลัวจะพลาด เพราะเดี๋ยวจะฝึกฝนตัวเองให้ดีก่อน แล้วคะแนนตัวเองนะครับให้แค่ศูนย์พอแล้วเพราะว่ามันเหมือนเพิ่งเริ่มใหม่เลย
เฮ้ย
เหมือนแล้วทำไปเนี่ยก็ไม่ได้ถูกท่าเลยมันจะไปให้คะแนนได้ยังไง ทำไปก็แบบมันไม่ใช่ทุกอย่าง
จะกลับไปปฏิบัติ
แต่ถ้าคะแนนความตั้งใจเต็มร้อยอยู่แล้วครับ
คะแนนเต็มร้อยครับกับความตั้งใจครับขอบพระคุณมากครับ ครับ ลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับมองไม่เห็น ลุกขึ้นครับลุกขึ้นมองไม่เห็น
ชื่อมดครับ ก็ตอนแรกก็กลัวครับเพราะว่าผม ได้ยินเสียงกระดูกมันหักแล้ว
เสียงแก๊สออกจากไขข้อครับไม่ได้มีเสียงกระดูกหักครับเป็นเสียงแก๊สที่ออกมาจากข้อต่อนะครับ
แต่ว่าพอเวลาผมโดนเองบ้างแล้วรู้สึกว่ามันโล่งเลยเพราะหลังมันก็มันเสียอยู่แล้ว ตอนที่เขาดึงดึงคอครับก็ดีขึ้นมาเยอะเลย
ครับ
สำหรับตัวเองคะแนนก็สักสามพอแล้วครับ มีแรง
โอเคครับสามคะแนนครับความตั้งใจเต็มร้อยนะครับความตั้งใจเต็มร้อยครับ
สวัสดีครับผมนายเชิญยิ้มขอเสียงกราฟหน่อยเลย นะฮะขอถึงว่าความไอดอลอาจารย์คนดังนะฮะขอบคุณพระอาจารย์นะฮะเดี๋ยวตามไปบวชด้วยนะฮะขอบคุณอาจารย์ที่ให้เกียรตินะดูแลเป็นอย่างดีนะฮะขอบคุณท่านประธานนะครับ นะขอบคุณ ทั้งห้าคนนะขอบคุณพ่อแก่ทุกคนคุณชีวนะฮะวันนี้ได้อะไรบ้าง ได้ความรู้ ไม่พอได้ความรู้ใหม่ๆนะอย่างเช่นการดึงตึ๊บตึ๊บ ผ้าขาวม้าที่บ้านตึ๊บ ลั่นจากเอวนะฮะด้วยความรู้ไม่มี วันนี้ผมตั้งใจเรียนมาก ไม่เคยตั้งใจเรียนมาก่อนเลยพระอาจารย์นะฮะ แล้วก็ฝีมือก็พอได้ด้วยนะฮะ คะแนนนี่มันเป็นเรื่องอุปโลก ผมขอผมให้สามเลยสามคะแนนนะฮะสามคะแนนพอ
ปฏิบัติที่ไหนต่อฮะ
ก็ผมเปิดจริงผมผมจบนวดแผนไทยแล้วผมมีใบอยู่แล้วแต่ว่า
ซื้อมาที่ไหนจำได้
อ๋อซื้อ มันเป็นหน้าที่เราอะแต่ว่าผมมีใบอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่พอฮะวันนี้กลับไปด้วยความรู้แล้วว่าดึงยังไงไงเนาะพระอาจารย์เนาะก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะขอบคุณอาจารย์มากนะฮะครับ